จะโตเนี่ยปลาเนี่ย
สามสี่ตัวครับมื้อนี้ สวัสดีครับพี่น้องครับ คลิปนี้สิมาเบิ่ง เจ้ายกสะดุ้งนะครับเนาะ เป็นแบบการยกสะดุ้งครับหน่อยในงานหน้านะครับเนาะ นี่ลงไปเบิ่งผึ่งมานะครับเนาะว่าที่ได้บ่ เป็นเราลุ้นนะกันน้ำกันครับว่าที่ได้บ่ เดี๋ยวไปกันเลยครับ มีสองหลังครับ ได้ปลาตัวนึง พึ่งมาเลย นะครับ ได้แล้วนะปลาขาวนะครับ เอาปลาละตัวสองตัวนะครับปลาขาว
ปล่อยกันขึ้นมา
<laughs>
อาจจะเลิกงาน เลิกงานก็มีเวียกเฮ็ด
ครับ มาจากบ้านไหนครับเนี่ย จากบ้านทง เมื่อเพิ่นมายกน้ำไหลแล้วมือก้อนมือฝนสิตกกัน มายกอยู่หนองหมองนั้น มือย้ายสองคน ก็ได้ เห็นไหมครับ ฟ้าแลฟ้ามืดมาแล้ว <laughs> ฝนเอ้ยฝนฝนตกแห้งถึกบ่
แล้วเหรอ
เออให้มันคง
เห็นออกก็ล่ะเสื้อสิไปหอด
<laughs>
อาหารเต้นออกเบิดแล้วมันไล่ดูหลาย ทายได้บ่ได้ก็ต้องทายแม่นบ่
ครับ สิบ่ได้อยู่บ่
โอ้
<laughs> ครับ
ย ป่ามันอยู่ในน้ำบ่ไปไสเนาะ
ครับ
โอ้อารมณ์แท้
โอ้ครับ ขาแม่มีหลายคนยางเลี้ยงหน้ากระดานเนี่ยเนาะนี่มันนี่
มื้อนี้เพิ่นบ่มามันเห็น
เออ
มันฝนสิตก
อืม ครับเราลุ้นเบิ่งนำกันนะครับเนาะ มื้อนี้วันพระประสาทเพิ่นเนาะ
อ่าบ่แน่เนี่ย
เดี๋ยวงานเพิ่นมานะครับ
มันแอร์เอ็นเอสเนี่ย
ฟ้ามันเละนะครับคันคันมันแดดๆแล้วไม่ดีเนี่ยเนาะ
เออ
แดดๆมื้อนี้ฟ้าครึ้มนะครับฟ้าเหลืองเนี่ยนะครับ
บ่
ครับ
ข่อยมาเดียวที่จริงกับบ่ บ่มาไปวัด
อ๋อนะครับในปลาขาวนะครับ ขาวสวยขาว
ขาว
แข็ง
ปลาในให้น้ำเนาะ แต่สิจักสิส่ำใดเลย เติมก็มาเพิ่นแรก
เออเมื่อเพิ่นมาอยู่เหมือนน้ำลงใหม่ๆเพิ่นว่าให้หมู่ให้มาสำรวจเบิ่งก่อนว่าซั่น
เออ ให้เพิ่นมาสำรวจก่อน
ครับ
เพิ่นเลยมาปิด
ครับ
ผู้สำรวจก่อนหมู่
เพิ่นมามื้อนั้นแล้วหลังจากนั้นฝนตกมาเลย บ่แดด บ่ค่อยแดดจักมื้อ
อีบ่ให้นั่นน่ะ
เอา
ฮะ
นี่ครับงานปลาเต็นเพิ่นว่านะ
เตียนคือบ่มีป่าใช่ไหมเตียนออกไปละ
เอาอยู่พี่
เตียนออก
ได้ ปลาข้าวหัวแข็งมาเต้นเก่งๆ
แม่น
<laughs> โอเคได้
เอาหัวแข็ง
ครับ นี่ก็เป็นการย่างยกสะดุ้งแล้วครับในงานหน้านะครับมื้อนี้ <laughs> ขอเพิ่นพอดี โอ้มันล่มโพด อืมล่ม ครับ
แต่มันเป็นแห้งเนาะ
อืม
โอ้ยมันสีแห้งเถอะนะ
ครับ บรรยากาศมื้อนี้ก็เย็นครับเย็นสบายครับมื้อ <laughs> ทั้งลมทั้งฝนล่ะครับที่มาเนี่ย <laughs> ผู้ยก
แห้งเว้ย
อืมผู้ยกสบายแต่ว่าปลาอยู่บ่ตื่น <laughs> อยู่บ่ได้ปลา
ป่าบ่มี
เออ
ป่าบ่แล่น ป่าบ่ค่อยแล่น
ครับ
น้ำมันโดดมันเนาะ โอ้ยมันลมแค่
ลมแห้งครับ <laughs>
ลมลม
ยกพัดพัดสะดุ้งอยู่ว่าเที่ยวอยู่ <laughs> ครับ
ลมลมลม อยากยกเลยลมแห้ง อันมันบ่แดดมันก็เด็กบ่แดนแล้วป่าเนี่ย
อืมครับ
ตอนนี้ให้เดียวกัน
ฝนใหญ่งวดนี้นะ มาครับได้ปลาอีก ขาว
การลาดสวยไปแล้วมันแดด ได้
ยกไปจากงานเลยหัวจะยกงานนี่บ่งานแรกงานแรกบ่
จ้ะ
โอเค
ฝนจะลงมาเนาะ
เออ
หรือที่หวยมันบ่มีก็เลยลงมาไล่เบิ่ง
มาฟ้อนกับมาพร้อมกับฝนตัวนี้
อ้าวลมลมลม
โอ้ลมแห้งครับ <laughs> เอาสะดุ้งอยู่บ่อยู่แล้ว
ลม
<laughs> ฝนใหญ่กำลังมาเลยฝนใหญ่ โอ้ลมแห้งเลยตกเตี้ยนะ
ว่าปลาเยอะ
ลมนะครับนะอืม ลมนะครับลมแห้งครับ เอาไว้เถอะครับแต่เก็บ เก็บทีละตัวสองตัวนะครับนะ เปลี่ยนงานใหม่ครับเป็นยังไง ต้องคือว่างานนี่
ลมลม ปลาดอก
นี่ครับบรรยากาศนะครับลม ลมแห้งครับผม ไม่ยังได้ยากแค่ไหนครับเนาะ ไม่ลมแห้งเลยครับไม่มาถ่ายกัน ฝนสิมาครับแต่ว่าลม มาหลายกว่าฝนตอนนี้ มาละตัวสองตัว จับสะดุ้งยางมาเลยเลย <laughs> อาจ
ลมแห้งไปไม่ได้เลย
อาจจะดุ้งไปอย่างเดียว
ด้านด้านลมแห้ง
ได้จัก เก็บได้จักถ้วยแล้วเพิ่นว่า
ได้บ่ได้ลมแห้งหมด
อ้าลมแหม นะครับ ลุ้นเบิ่งกันจักหน่อยอ่าเพิ่นก็ยกยากๆนะครับเนาะ ลมแห้งครับ ลมแห้งครับเลย เบิ่งน้ำนะครับเบิ่งเบิ่ง ลักษณะน้ำนะครับว่าลมแห้งปานใดครับ ได้เทื่อละตัวครับ ได้เทื่อละตัวสองตัวนะครับเพราะว่ามัน ลมแห้งครับอีหลีมื้อนี้ บรรยากาศครับแบบบรรยากาศแบบบ้านๆเฮานะครับเนาะ ได้ได้ทีละตัวนะครับ เก็บทีละตัวสองตัวครับ ให้มันแดดๆนี่เพิ่นว่าสิได้ดีครับแดดๆ ต้อง วิดน้ำนะครับเนาะต้องวิดน้ำอยู่ข้างๆนะไล่ปลาออกมาพร้อมนะครับเนาะ อาจจะลมอ่าเสียงอาจจะบ่ชัดนะครับเพราะว่า เสียงลมนะครับแห้งนะครับได้ทีละตัวครับ เก็บปลาทีละตัวนะครับตัวสองตัวครับ เพราะอะไรครับเพราะว่ามันนี่ลมแห้งดีครับฟ้าครึ้มครับนะครับ ช่วงนี้ก็เพิ่นว่าช่วง บ่ายนะครับ บ่าย กว่าๆครับมาลงช่วงบ่ายโมงครึ่งนะครับเนาะ เอาปลาดินนะครับโดนแล้วครับนะฮะ นี่อยู่ตัวหนึ่งกับปลาขาวนะครับ ขาวตัวหนึ่ง <laughs> ยกขึ้นมาแล้วยกขึ้นลมพัดนะครับ ลมพัดสะดุ้งปลิวเลยนะครับเนาะ พาพี่พาน้องครับมาชมบรรยากาศครับยกยกสะดุ้งครับ ในงานหน้านะครับเนาะมื้อนี้เนาะสะดุ้งในงานหน้าน้ำท่วมนะครับน้ำท่วมน้ำแกงครับ แต่อยู่ บ้านกุดขาเขาแหละครับผม หาเลาะบ้านเจ้าของก่อนนะครับ ครับได้อีกแล้วครับ ได้เก็บอยู่ครับทีละตัวสองตัวแล้วครับ ปลาขาวครับเป็นปลาขาวหัวแข็งนะครับส่วนจะเป็นปลาขาวหัวแข็งนะครับ เก็บบาทละตัวสองตัวครับ ให้ก็บ่ได้ครับเพราะว่ามันล่มนะครับลักษณะมันล่มนะ เจ้าหนึ่งนะครับ ฝนเริ่มตกแล้วนะครับ ตอนนี้ฝนก็เริ่มปล่อยๆแล้วนะครับ เจ้าหนึ่งหลุนมึงว่ะ อันนี้ก็ ก็หลุนมึงกันครับ ฝนทั้งฝนทั้งลมนะครับแต่ว่าฝนอาจจะไม่แห้งแบบไหนนะครับ นะครับแล้วอันนี้ลมลมพัดสะดุ้งนะครับ ลมแห้งนะครับนะลมพัดสะดุ้งนะครับ เปลี่ยนงานใหม่ไปเรื่อยนะครับ สามสี่ตัวอยู่ครับ
ได้เบิดแล้วบ่บ่เหลือจักโตแม่ปลาแม่
นะครับ สามสี่ตัวครับมัน ขาวหัวแข็ง งานนี้ได้ดีก็มูอยู่
ปลาแม่ เงี้ยหรอก
อะไรคักแล้วทั้งนี้ นอกจากไปทั้งคน
ได้บาละตัวสองตัว
ย่างจัง
ว่าผู้ใดมาเขาก็ลงจะมึงนี่นะ
ฮะ
ทั้งคุณเข้ามาแต่เขาก็บ่เคยไปยักเทื่อ พระเจ้าก็บ่ลงไปยักเทื่อทั้งนั้น
อันนี้มันอยู่ไกลนะ <laughs> นี่นะ
แม่น
มีป่านี่เลย
ปลามันอยู่ทางพี่บ่ ไม่รู้ นี่จักเส้นครับดัง
เส้นหา
อย่างเส้นหา เจ็ดศอกบ่แปดศอกบ่ เจ็ดศอกเลยนะ สะดุ้งกับเส้นหาครับเจ็ดศอกนะ
วัดไปพูดรถบ่
ฝนเริ่มตกแล้ว เปลี่ยนหม่องแล้วครับ เปลี่ยนงานไปเรื่อยๆไม่สิได้พ่อถวยอยู่ <laughs> ครับใครสิได้พ่อถวย เพิ่นก็เปลี่ยนไปงานใหม่เรื่อยๆนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับผมจะได้ ขอ อ่าลาพ่อแม่พี่น้องไปก่อนนะครับนะ พามาชมบรรยากาศครับยกสะดุ้งครับ ช่วงนี้ฝนตกลิ่นๆครับฝนตกลิ่นๆนะครับแดดบ่ออกก็สิ ได้บ่หลายปานใดครับแต่ว่าเพิ่นก็ น่าจะได้แล้วคนละถ้วยนะครับเนาะประมาณนะครับคนละถ้วยนะครับ เพิ่นก็จะยกไปเรื่อยส่วนผมก็จะขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ แล้วก็ติดตามรับช่องวิถีชุมชนเลยนะครับ พออันคลิปหน้าครับสิพาไปเมืองเอียงอีก อย่าลืมนะครับเด้อกดติดตามไว้นะครับเด้อ สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนครับสวัสดีครับ